ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สำหรับการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวครับเพราะถือว่าในภพเรือนการงานของคุณนั้นมีทั้งดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนการงานมีทั้งดาวพุธที่อยู่ในเรือนการงานดาวสองดวงนี้นะครับเป็นดาวของคู่วิชาการเพราะฉะนั้นนะครับเมื่ออยู่ร่วมกันในการงานชาวราศีกรกฎเองจะได้รับความสำเร็จจะได้รับความนิยมชมชอบหรือจะได้รับเครดิตเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตด้านการงานในช่วงเวลานี้คุณจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนเมษตรงนี้ถือว่าติดตำแหน่งเป็นมหาอุดกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการที่ได้ตำแหน่งมหาอุดจะอยู่ในจุดที่จะส่งเสริมด้านการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนั่นเองขณะที่ดาวพุธเองนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเช่นเดียวกันถึงแม้ดาวพุธนะครับจะมาจากภพวินาศแต่ก็จะมาจากสหชาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าจำนวนเยอะจำนวนมากเกิดขึ้นในเดือนนี้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเอง และยิ่งนะครับจังหวะที่ดาวการงานของคุณเองนั้นยังเกาะกุมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเองอีกแบบนี้เท่ากับว่าเป็นการการันตีได้เลยครับว่าเรื่องการงานของคุณนั้นอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ดีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพระอาทิตย์นะครับก็ต้องบอกว่าการที่ดาวพระอาทิตย์ของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในงานแบบนี้ถือว่าจะเป็นจุดที่กระตุ้นให้การงานของคุณมีความสำเร็จเขาเรียกได้ว่าทุกๆการทำนะครับหรือการกระทำไปหรือการงานของคุณนั้นนะครับทุกๆการลงทุนจะสามารถไม่เสียแรงเปล่าเพราะสามารถสร้างสรรค์เป็นการเงินเกิดขึ้นได้อยู่เสมอเท่ากับว่านะครับคุณจะลงทุนกับอะไรก็แล้วแต่จะได้รับลาภผลเป็นการเงินจำนวนเยอะจำนวนมากให้กับคุณเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นนะครับติดตำแหน่งเป็นมหาอุดเรียกได้ว่ามีโอกาสได้เงินเยอะเงินมากเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นก็ถือได้ว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆด้านการเงินของคุณมีการคาดหวังเงินเยอะเงินมากเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เกิดขึ้นนั่นเอง ยิ่งจังหวะของการโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมตอนตีสองนาฬิกาหกนาทีนะครับยิ่งถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมซะอีกนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับดาวการเงินของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภเป็นภพเรือนของโชคลาภเท่ากับว่าการเงินอยู่ในเรือนลาภนั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่คุณจะมีโอกาสได้รายได้แบบฟลุกๆหรือนะครับได้เงินที่เกิดขึ้นแบบเงินเยอะเงินมากเงินที่คุณรอคอยอยู่ก็จะได้รับเกณฑ์การช่วยเหลือได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นถือว่าในเรื่องราวการเงินของคุณในเดือนนี้โดดเด่นมากๆกันเลยทีเดียวในความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั่นเอง ดาวพระเกตเองนะครับก็ถือว่าอยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วยเท่ากับว่าใครคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องราวของรายได้เก่าๆหรือลูกค้าเก่าๆก็พยายามดึงลูกค้าเก่าเข้ามาเลยทีเดียวนะครับเพราะถือว่านั่นคือโอกาสที่ดีที่เขานะครับจะกลับเข้ามาในธุรกิจคุณอีกครั้งหนึ่งมีการซื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้การงานดีแล้วการเงินดีแล้วคราวนี้ก็มาดูความรักกันต่อนะครับว่าความรักของคุณจะดีขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวของความรักนั้นเป็นเรื่องความสำคัญมากๆกันเลยทีเดียวที่จะเป็นแรงกระตุ้นความสำเร็จครั้งใหญ่ก็ว่าได้นะครับเกี่ยวกับความรักเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับดาวความรักของคุณก็คือดาวเสาร์โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของสิ่งที่เรียกว่าเป็นภพเรือนของมรณะนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้เท่ากับว่าความรักของคุณจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าติดขัดไม่สำเร็จโดยเฉพาะคนโสดคาดหวังยากมากๆนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น แต่นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของดวงชาวดาวต่างๆก็เริ่มที่จะคลี่คลายเกิดขึ้นแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เองนะครับก็กำลังจะหลุดพ้นจากเรือนมรณะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมตอนตีหนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีหลุดจากมรณะย้ายเข้าไปภพสุภะเท่ากับว่าเรื่องความรักจะดีขึ้นเรื่องความรักจะได้พบเจอกับโอกาสที่เติบโตคนโสดจะมีโอกาสสละโสดได้คนโสดจะมีโอกาสพบเจอกับคู่รักที่ถูกอกถูกใจเข้ามาสู่คุณได้เลยทีเดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเรื่องราวจังหวะชีวิตด้านดีๆกำลังจะเป็นทิศทางที่บวกส่งผลลัพธ์ที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จให้แก่ชาวราศีกรกฎได้เลยทีเดียวใครต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านความรักปีนี้นะครับคุณก็จะมีโอกาสที่ดีหลังจากในช่วงของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนั่นเองที่คุณจะมีโอกาสเติบโตขึ้นเกี่ยวกับความรักพัฒนาความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นตกลงแต่งงานเข้าสู่ประตูวิวาห์กันได้เลยทีเดียวยกระดับชีวิตรักให้เติบโตขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่างานดีแล้วเงินดีแล้วรักก็เป็นจุดที่เรียกว่าดีไม่แพ้การงานการเงินเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่การเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆที่จะส่งผลลัพธ์ให้ชาวราศีกรกฎนั้นได้พบเจอกับโอกาสที่ดีการลงตัวไปซะทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการงานที่เริ่มลงตัวเงินที่เริ่มลงตัวรักที่เริ่มลงตัวเพราะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านะครับจุดแห่งการเริ่มต้นนะครับของเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่กำลังดีที่จะขับเคลื่อนให้คุณเองมีการเติบโตมีความสำเร็จและก็มีความก้าวหน้าในทุกๆด้านกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ